Even when you
สวัสดีครับทุกคน ผมชลีจาก Letterlee ครับ และที่ผมออกแบบตัวอักษรประดิษฐ์ที่เกี่ยวกับคำในการทำงานนะครับ ลงไปในเพจ UIDFONT แล้วผมคิดว่าผมอยากได้สติกเกอร์มาเอาไว้ติดนู่นติดนี่นะครับ ด้วยการสานฝันตัวเองเพราะตัวเองเปิดโรงพิมพ์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยลองทำซะเลยครับ มาเป็นตัวอย่างเผื่อใครสนใจ สามารถสั่งได้นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ผลิตจากสติกเกอร์ PP ด้านนะครับ กันน้ำ อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนผมตั้งใจอยากทำอันเนี้ยเป็นสติกเกอร์ลายเหมือนกันนะครับ แต่พอดีผมรวมกับคำอื่นๆ แล้วมันโหดเกินครับ ทางไลน์เขาก็เลยไม่อนุมัติให้ทำก็เลยอดเลยนะครับ ก็เลยทำเป็นสติกเกอร์ติดจริงๆซะเลยครับ และนี่ครับผลงานที่ผมทำเสร็จเรียบร้อย หมุนอีกรอบ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งกันเข้ามานะครับ ว่าแล้วไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปทำฟอนต์ต่อกันเลยครับ แค่เริ่มติดสติกเกอร์เสร็จก็หิวน้ำแล้วครับ ก็เลยสั่งขาหมูมากิน ก่อนที่จะเริ่มงานออกแบบ ครับทุกคน ตอนนี้ผมมีไอเดียออกแบบฟอนต์ใหม่ครับ มีอยู่ 2 ฟอนต์ด้วยกัน ไอเดียนี้ได้มาจากการที่ผมวาดโปสเตอร์นะครับ เขียนเป็นตัวอักษรประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ วาดเป็นโปสเตอร์โปรโมชั่นนะครับ และสำหรับฟอนต์ตัวแรกที่ผมได้ทำเสร็จไปแล้วก็คือ UID ผูกพันนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ที่กำลังทำอยู่เนี่ย ผมตั้งชื่อมันว่า UID Omelette หรือ UID Khai Jiao นั่นเองครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ แต่ผมดูฟอนต์นี้แล้วเมื่อทำเสร็จแล้ว ดูแล้วอยากกินไข่เจียวเลยครับเมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วเราก็พักนิ้วแป๊บหนึ่งแล้วก็บริหารนิ้วก่อนที่จะไปทำงานต่อในคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการควงปากกาเล่นครับ เมื่อเราร่างฟอนต์เสร็จแล้วเราเอาฟอนต์นะครับมาทำงานต่อในโปรแกรม Illustrator นะครับ ในการ จัดเรียงฟอนต์
Up in a place
ทำความสะอาดฟอนต์ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเอาไปทำต่อในโปรแกรม Font Lab นะครับ
Had to find a way to change,
และเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่เรานำฟอนต์ทั้งหมดที่เราออกแบบเนี่ยลงโปรแกรม Font Lab และจัด
If you ain't sure, no, it'll never be.
และขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการจัดรูปแบบตัวอักษรและจัดระยะห่างตัวอักษรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเอาไปใช้งานแล้วนะครับ ตัวอักษรจะมีความสวยงาม พร้อมทั้งการทำงานด้วยวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ช่วยเราตรวจสอบนะครับ ว่าเวลาเราพิมพ์คำนู้นคำนี้แล้วตัวอักษรมันจะแสดงผลได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ทำระยะห่างของตัวอักษรจะทำให้การแสดงผลของฟอนต์ของเราเนี่ยคลาดเคลื่อนได้เลยนะครับสำหรับคลิปเบื้องหลังในการทำงานฟอนต์อันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ คนที่อยากเริ่มที่จะทำฟอนต์นะครับ ว่ามันมีขั้นตอน และหลังจากนี้ผมจะทำเบื้องหลังและวิธีคิดในการทำฟอนต์มาให้ทุกคนได้ดูกันบ่อย ๆ นะครับ ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ผมชาลีจาก Letterlee ขอลาไปก่อนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ